สวัสดีค่ะ พบกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะเรียนกันวันที่ สี่ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เรายังใช้เป็นแบบฝึกหัดเล่มนี้นะคะ เด็กๆ เป็นแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ เรายังอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่หกนะคะ เรื่องของการคูณนะคะ เด็กๆ สำหรับชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราเรียนเรื่องของการคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนสองหลักแบบมีการทดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะลูกนะ ก่อนอื่นต้องขอทบทวนก่อนนะคะ การหาผลคูณเมื่อมีการทดไปยังหลักสิบ หนึ่ง สิบนะคะครูบุ้งขอยกตัวอย่างนะคะ โจทย์ปัญหานะคะ คุณแม่ซื้อน้ำตาลทราย สาม กิโลกรัม ราคากิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท คุณแม่ต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาท นักเรียนดูนะคะ น้ำตาลทราย สาม กิโลกรัม ราคากิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท ก็จะแบ่งเป็น สาม กลุ่มนะคะ สาม กลุ่มของ ยี่สิบสี่ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ก็คือ สาม คูณ ยี่สิบสี่ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะ มี สาม กลุ่มของ ยี่สิบ และ สาม กลุ่มของ สี่ นักเรียนดูนะคะ สาม กลุ่มของ ยี่สิบ ก็คือ สาม คูณ ยี่สิบ นะคะ สาม คูณ ยี่สิบ เท่ากับเท่าไหร่ลูก สาม คูณ ยี่สิบ เท่ากับ หกสิบ นะคะ และ สาม กลุ่มของ สี่ ก็คือ สาม คูณ สี่ เท่ากับ สิบสอง นะคะ ดังนั้นนะคะ สาม กลุ่มของ ยี่สิบสี่ นะคะ มีค่าเท่ากับ หกสิบ บวก สิบสอง นะคะ มีค่าก็คือ เจ็ดสิบสอง นั่นเองค่ะ นะคะ มีค่าคือ เจ็ดสิบสอง นะลูกนะ ทีนี้มาดูแสดงวิธีคูณในแนวตั้งนะคะ มีจะมีอยู่สองวิธี เราไปดูวิธีแรกก่อน วิธีที่หนึ่งก็คือแสดงวิธีคูณในแนวตั้งนะคะ โดยใช้รูปกระจายอย่างนี้เลยนะคะ ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบบวกสี่คูณสามนะคะ เริ่มจากหลักหน่วยก็คือ สี่คูณสาม เท่ากับ สิบสอง นะ เสร็จแล้วเอา ยี่สิบ คูณกับสาม เท่ากับ หกสิบ มาบวกกัน หกสิบ บวก สิบสอง มีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบสอง นะคะ นี่คือวิธีแรกนะ มาดูวิธีที่สองนะคะ แสดงวิธีคูณในแนวตั้งเหมือนกันนะลูกนะ ยี่สิบสี่ คูณสาม นะคะ เราเริ่มต้นคูณที่หลักหน่วยก่อนเลยก็คือ สี่คูณสาม สามคูณสี่ นะคะ มีค่าเท่ากับ สิบสอง นะคะ สามคูณสี่ มีค่าเท่ากับ สิบสอง ใส่ สอง ที่หลักหน่วยแล้วทด หนึ่ง สิบ ที่หลักสิบ เสร็จแล้วคูณที่หลักสิบนะคะ สอง อ่า สองสิบ หรือ ยี่สิบ คูณสาม มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ลูก มีค่าเท่ากับ หกสิบ ใช่ไหมคะ หกสิบ บวกอีก หนึ่ง สิบ เป็นเท่าไหร่ เจ็ดสิบ ใส่เลขเจ็ดที่หลักสิบ ตรงนี้นะคะ อย่างที่ครูบุ้งบอกนะคะ ดังนั้นนะคะ สามคูณยี่สิบสี่ มีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบสอง นะคะ คำตอบคือคุณแม่ต้องจ่ายเงินทั้งหมด เจ็ดสิบสอง บาทนะลูกนะ สำหรับชั่วโมงที่แล้วครูบุ้งก็ให้การบ้านนะคะลูกหน้า เก้าสิบเอ็ด นะคะการบ้านหน้า เก้าสิบเอ็ด เดี๋ยวเราไปดูเฉลยพร้อมกันเลยนะคะข้อหนึ่งเลย สิบห้าคูณสามนะคะเหมือนเดิมก็คือคูณที่หลักหน่วยก่อน ห้าคูณสามหรือสามคูณห้ามีค่าเท่ากันก็คือ สิบห้า ใส่ห้านะคะแล้วทดหนึ่ง สิบที่หลักสิบแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเอา สาม ตัวคูณเนี่ยคูณที่หลักหน่วยที่เอ่อหลักที่สิบนะคะก็คือสิบคูณสามเท่ากับเท่าไหร่คะเท่ากับสามสิบบวกอีกหนึ่ง สิบเท่ากับสี่สิบเพราะฉะนั้น ใส่เลขสี่ที่หลักสิบตรงนี้คำตอบคือสี่สิบห้านะคะข้อสองเลยนะคะสิบเจ็ดคูณสองค่ะ นะคะเจ็ดคูณสองเท่ากับเจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ใส่สี่ทดหนึ่ง สิบนะคะใส่สี่แล้วทดหนึ่ง สิบเสร็จแล้วคูณที่หลักสิบนะคะสิบคูณสองก็คือยี่สิบบวกอีกสิบเป็น สามสิบนะคะข้อนี้ตอบสามสิบสี่นะลูกนะ ข้อสามค่ะสามสิบหกคูณสองนะคะสามสิบหกคูณสองเริ่มแรกที่หลักหน่วยก่อนนะคะหกคูณสองได้สิบสองใส่สองทดหนึ่ง สิบนะคะ อ่าถัดมานะคะสามสิบคูณสอง สาม หนึ่ง สามอ่า สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หกแล้วก็เติมศูนย์เป็นหกสิบบวกอีกหนึ่ง สิบเป็นเจ็ดสิบข้อนี้ตอบเจ็ดสิบสองนะคะข้อสี่ ยี่สิบสองคูณแปดค่ะแปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหกค่ะ ใส่หกและทดหนึ่ง สิบแบบนี้นะคะนี่คูณหลักหน่วยก่อนนะเสร็จแล้วคูณหลักสิบ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหกเช่นกันนะคะแต่ว่านี้หลักสิบต้องเติมศูนย์ด้วยนะคะเป็นหนึ่งร้อยหกสิบบวกอีกหนึ่ง สิบเป็นเท่าไหร่ บวกอีกหนึ่ง สิบเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบข้อนี้ตอบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะคะข้อห้านะคะสี่สิบแปดคูณสองค่ะแปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหกใส่หกแล้วทดหนึ่ง สิบที่หลักสิบนะคะ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปดเป็นแปดสิบบวกอีกหนึ่ง สิบเป็นเก้าสิบข้อนี้ตอบเก้าสิบหกนะคะข้อหกค่ะ สามสิบสี่คูณสาม สี่คูณสามได้สิบสองใส่สองทดหนึ่ง สิบ นะคะถัดมาสามสิบคูณสาม สาม สาม เก้าใช่ไหมคะบวกอีกหนึ่ง สิบเป็นหนึ่งร้อย ตอบหนึ่งร้อยสอง นะคะลูกข้อเจ็ดค่ะสี่สิบห้าคูณสอง ห้าคูณสองเท่ากับสิบใส่ศูนย์ ใส่ศูนย์นะคะแล้วทดหนึ่ง สิบนะคะห้าคูณสองเท่ากับสิบนะคะใส่ศูนย์แล้วทดหนึ่ง สิบนะลูกนะ เสร็จแล้วคูณที่หลักสิบค่ะสี่คูณสี่สิบคูณสองค่ะสี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปดทดอีกหนึ่ง สิบเป็นเก้าสิบนะคะข้อนี้ตอบ อ่าเก้านะคะเก้าสิบนะคะลูกข้อแปดค่ะสามสิบสี่คูณสี่นะคะสามสิบสี่คูณสี่ เริ่มที่หลักหน่วยนะคะลูกสี่คูณสี่ สี่ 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 หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง สี่ สี่ สิบหกใส่หกแล้วทดหนึ่ง สิบนะคะใส่หกแล้วทดหนึ่ง สิบ เสร็จแล้วอ่ะสามคูณสี่ค่ะสี่ สาม สาม สี่ สิบสอง นะคะได้หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วบวกอีกหนึ่ง สิบเป็นหนึ่งร้อยสามสิบนะคะ บวกอีกหนึ่ง สิบนะคะเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งร้อยสามสิบข้อข้อนี้ตอบหนึ่งร้อยสามสิบหกนะลูกนะ อ่าถัดมาข้อเก้านะคะลูกหน้าเก้าสิบเอ็ดนะคะข้อเก้านะห้าสิบเก้าคูณสองค่ะเก้าคูณสองได้สิบแปดใช่ไหมคะใส่แปดแล้วก็ทดหนึ่งที่หลักสิบ นะคะทดหนึ่งสิบนะ ห้าสิบคูณสองค่ะ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ นะคะใส่ศูนย์หนึ่งตัวเป็นหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยบวกอีกหนึ่งเป็น หนึ่งร้อยสิบนะคะข้อนี้ตอบหนึ่งร้อยสิบแปดนะลูกนะตอบหนึ่งร้อยสิบแปดข้อสิบนะคะยี่สิบสองคูณหกค่ะหก หนึ่ง หก หก สอง สิบสองใส่สองแล้วทดหนึ่งสิบ นะคะตรงนี้เหมือนกันหลักสิบเหมือนกันหก หนึ่ง หก หก สอง สิบสองบวกอีกหนึ่ง สิบเป็นสิบสามนะคะข้อนี้ตอบหนึ่งร้อยสามสิบสองนะคะข้อสิบเอ็ด ห้าสิบสองคูณเก้า เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปดใส่แปดแล้วทดหนึ่งสิบ อ่ะเก้าคูณห้า ห้าสิบคูณเก้านะคะห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า สาม สิบห้า ห้า สี่ ยี่สิบ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า หก สามสิบ ห้า เจ็ด สามสิบห้า ห้า แปด สี่สิบ ห้า เก้า สี่สิบห้านะคะ ได้ สี่ร้อยห้าสิบเพราะว่าห้าสิบคูณเก้า สี่ร้อยห้าสิบบวกอีกหนึ่งสิบเป็นสี่ร้อยหกสิบนะคะเป็นสี่ร้อยหกสิบ ข้อนี้ตอบสี่ร้อยหกสิบแปดนะคะอ่ะข้อสิบสองค่ะเจ็ดสิบหกคูณสาม สาม หกเท่าไหร่คะสามคูณหกหรือหกคูณสามได้สิบแปดใส่แปดทดหนึ่งสิบนะคะต่อมาเจ็ดคูณสามค่ะ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด นะแล้วเติมศูนย์เป็นสองร้อยสิบบวกอีกหนึ่งสิบเป็นสองร้อยยี่สิบแปดนะคะ ข้อสิบสามนะคะหกสิบสี่คูณสี่ค่ะสี่ สี่ สิบหกใส่หกแล้วทดหนึ่งสิบนะลูกนะ เสร็จแล้วนะคะหกสิบคูณสี่ หก สี่ ยี่สิบสี่บวกอีกหนึ่ง สิบเป็นยี่สิบห้า สองร้อยห้าสิบหกนะคะข้อนี้ตอบสองร้อยห้าสิบหก ข้อสิบสี่นะคะห้าสิบสามคูณห้านะคะห้า สามสิบห้าใส่ห้าแล้วทดหนึ่งสิบ นะคะถัดมาหลักสิบ ห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้าเติมศูนย์ก็คือสองร้อย สองร้อยห้าสิบใช่ไหมคะอ่าห้าสิบคูณห้าคือสองร้อยห้าสิบบวกอีกหนึ่งสิบเป็นสองร้อยหกสิบข้อนี้ตอบสองร้อยหกสิบห้านะคะลูกข้อสิบห้าค่ะสี่สิบสองคูณเจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ใส่สี่แล้วทดหนึ่งสิบนะคะถัดมาสี่สิบคูณเจ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปดนะคะยี่สิบแปดเติมศูนย์เป็นสองร้อยแปดสิบบวกอีกหนึ่งสิบเป็นสองร้อยเก้าสิบข้อนี้ตอบสองร้อยเก้าสิบสี่นะลูกนะข้อสิบหกค่ะแปดสิบสามนะคะคูณสี่ สาม สี่ สิบสองใส่สองแล้วทดหนึ่งสิบนะคะถัดมาแปดสิบคูณสี่ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สี่ สามสิบสองเป็นสามร้อยยี่สิบใช่ไหมคะบวกอีกหนึ่งสิบเป็นสามร้อยสามสิบข้อนี้ตอบสามร้อยสามสิบสองนะคะข้อสิบเจ็ดค่ะ เจ็ดสิบสองคูณห้านะคะห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบใส่ศูนย์แล้วทดหนึ่ง สิบนะคะถัดมานะคะเจ็ดสิบคูณห้า เจ็ด ห้า สามสิบห้าเป็นสามร้อยห้าสิบบวกอีกหนึ่งสิบเป็นสามร้อยหกสิบข้อนี้ตอบสามร้อยหกสิบนะคะข้อสิบแปดค่ะหกสิบสามคูณหก หกคูณสามได้สิบแปดใส่แปดแล้วทดหนึ่ง สิบนะคะถัดมาหลักสิบ หก หก สามสิบหกบวกอีกหนึ่ง สิบเป็นสามสิบเจ็ดนะคะเป็นสามร้อยเจ็ดสิบแปดข้อนี้นะลูกนะ ข้อสิบเก้าค่ะหกสิบสองคูณเก้า เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปดใส่แปดแล้วทดหนึ่ง สิบนะคะหกสิบคูณเก้านะคะหกคูณเก้าได้เท่าไหร่ หกคูณเก้าได้เท่าไหร่คะ หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ หก ห้า สามสิบ หก หก สามสิบหก หก เจ็ด สี่สิบสอง หก แปด สี่สิบแปด หก เก้า ห้าสิบสี่นะคะเป็นห้าร้อยสี่สิบบวกอีกหนึ่ง สิบเป็นห้าร้อย ห้าสิบนะคะเป็นห้าร้อยห้าสิบแปดข้อนี้นะ สุดท้ายนะคะข้อยี่สิบ เก้าสิบสองคูณแปดนะคะแปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหกใส่หกแล้วทดหนึ่ง สิบนะคะใส่หกแล้วทดหนึ่ง สิบ เก้าสิบคูณแปดนะคะเก้าสิบคูณแปด เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า สี่ สามสิบหก เก้า ห้า สี่สิบห้า เก้า หก ห้าสิบสี่ เก้า เจ็ด หกสิบสาม เก้า แปด เจ็ดสิบสองนะคะ ได้เจ็ดร้อยยี่สิบบวกอีกหนึ่ง สิบเป็นเจ็ดร้อยสามสิบนะคะลูกข้อนี้ตอบเจ็ดร้อยสามสิบหกนะคะเจ็ดร้อยสามสิบหกค่ะ ค่ะสำหรับหัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะคือการหาผลคูณเมื่อมีการทดไปยังหลักสิบมากกว่าหนึ่งสิบนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะลูกนะ การหาผลคูณเมื่อมีการทดไปยังหลักสิบมากกว่าหนึ่งสิบนะคะอย่างเช่นนะครูบุ้งยกตัวอย่างพลอยสวยขายตุ๊กตาหมีให้เพื่อนห้าตัวราคาตัวละสามสิบห้าบาทพลอยสวยได้เงินทั้งหมดกี่บาทนักเรียนดูนะคะ มีตุ๊กตาทั้งหมดห้าตัวตัวละสามสิบห้าบาทถ้าเรามามาเขียนในรูปของการคูณนะคะห้ากลุ่มของสามสิบห้าเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ก็คือห้าคูณสามสิบห้าเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะมีห้ากลุ่มของสามสิบและห้ากลุ่มของห้านะลูกนะห้ากลุ่มของสามสิบก็คือห้าคูณสามสิบอันนี้เรากระจายให้ดูนะห้ากลุ่มของสามสิบคือห้าคูณสามสิบนะคะเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบ ห้ากลุ่มของห้านะคะก็คือห้าคูณห้าเท่ากับยี่สิบห้า ดังนั้นนะคะห้ากลุ่มของสามสิบห้ามีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบบวกยี่สิบห้าได้เท่ากับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแบบนี้นะคะ แสดงวิธีคูณในแนวตั้งได้สองวิธีดังนี้เดี๋ยวนักเรียนดูนะวิธีที่หนึ่งนะคะแสดงวิธีคูณในแนวตั้งโดยใช้รูปกระจายสามสิบบวกห้าคูณห้า นะคะห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้า ห้าคูณสามสิบได้หนึ่งร้อยห้าสิบบวกกันเท่ากับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะคะทีนี้ดูวิธีที่สองแสดงวิธีวิธีคูณในแนวตั้งนะคะ ห้าคูณห้าหน่วยเท่ากับยี่สิบห้า ยี่สิบห้า เท่ากับสองสิบกับห้าหน่วยใช่ไหมลูก นักเรียนเขียนเลขห้าที่หลักหน่วยแล้วทดสองสิบที่หลักสิบนะคะ ห้าคูณสามสิบเท่ากับสิบห้าสิบก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบใช่ไหมคะ รวมกับที่ทดอีกสองสิบเป็นเท่าไหร่ เป็นสิบห้าสิบบวกสองสิบนะคะ เป็นสิบเจ็ดสิบ เขียนเจ็ดที่หลักสิบแบบนี้นะคะ แล้วก็เขียนหนึ่งในหลักร้อยนะคะลูก เพราะฉะนั้นมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าดังนั้นห้าคูณสามสิบห้าเท่ากับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าคำตอบก็คือพลอยสวยได้เงินทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะคะ ตัวอย่างถัดมานะคะให้หาผลคูณของ ยี่สิบสี่คูณหก เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ยี่สิบสี่คูณหกอ่าสี่คูณหกเท่ากับยี่สิบสี่ใส่สองนะคะทดสี่เอ่อใส่สี่ทดสองขออภัยนะคะใส่สี่แล้วทดสอง สองสิบไปที่หลักสิบแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วยังไงต่อคูณในหลักสิบนะคะก็คือหก หกคูณสองเท่ากับสิบสองสิบใช่ไหมคะบวกกับทดอีกสองสิบเป็นสิบสี่สิบเพราะฉะนั้นใส่สี่ในหลักสิบและใส่หนึ่งในหลักร้อยแบบนี้ตอบหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะคะอ่าดูนะหรือยี่สิบสี่คูณหก ยี่สิบนะคะกระจายมาเป็นยี่สิบกับสี่ นะคะ ยี่สิบคูณหกเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบ สี่คูณหกเท่ากับยี่สิบสี่นะคะจะได้ยี่สิบสี่คูณหกเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบบวกยี่สิบสี่เท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่แบบนี้ก็ได้นะลูกนะ ทีนี้ตรวจความตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนะคะยี่สิบสี่เนี่ยอยู่ระหว่างยี่สิบกับสามสิบ ซึ่งยี่สิบคูณหกเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบและสามสิบคูณหกเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบเห็นไหมคะนักเรียน คำตอบเนี่ยมันใกล้เคียงเลยใช่ไหมคะคำตอบก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะคะเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะคะเพราะว่าอยู่ระหว่างหนึ่งร้อยยี่สิบกับหนึ่งร้อยแปดสิบนะลูกนะ อ่ะดูตัวอย่างต่อนะคะตัวอย่างมีสองข้อนะลูกนะข้อหนึ่ง หกคูณสี่สิบเก้าเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะข้อสอง ห้าสิบสามคูณเก้าเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ดูข้อหนึ่งก่อนนะคะหกคูณสี่สิบเก้าเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมวิธีทำเลยนะคะลูกตั้งวิธีทำแบบนี้เลยนะคะสี่สิบเก้าคูณหกค่ะ หกคูณเก้าได้ห้าสิบสี่ใส่สี่แล้ว ใส่สี่ที่หลักหน่วยและทดห้าสิบไปที่หลักสิบแบบนี้นะคะเสร็จแล้วคูณที่หลักสิบคือสี่สิบคูณหกนะคะได้เท่ากับ ยี่สิบสี่ใช่ไหมคะเติมศูนย์เท่ากับสองร้อยสี่สิบ สองร้อยสี่สิบนะคะบวกอีกห้าสิบเป็นเท่าไหร่ เป็นสองร้อยเก้าสิบเพราะฉะนั้นใส่เลขเก้านะคะที่หลักสิบและเลขสองที่หลักร้อยตรงนี้เป็นสองร้อยเก้าสิบสี่นะคะ ข้อสองนะคะข้อสอง ห้าสิบสามคูณเก้า ห้าสิบสามคูณเก้าเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะวิธีทำเลย ห้าสิบสามคูณเก้าค่ะนะคะ อ่าคูณที่หลักหน่วยนะคะเก้าคูณสามได้ยี่สิบเจ็ดใส่เจ็ดที่หลักหน่วยและทดสองสิบไปที่หลักสิบ เสร็จแล้วนะคะมาที่หลักร้อยนะคะห้าสิบคูณเก้านะคะห้าสิบคูณเก้าได้สี่ร้อยห้าสิบ นะคะบวกอีกสองสิบเป็นสี่ร้อยเจ็ดสิบใส่เลขเจ็ดที่หลักสิบตรงนี้และเลขสี่ที่หลักร้อย นะคะใส่เลขเจ็ดที่หลักสิบและเลขสี่ที่หลักร้อยตอบสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแบบนี้นะคะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะครูบุ้งขอฝากการบ้านหน้าเก้าสิบสองนะลูกนะมีทั้งหมดยี่สิบสี่ข้อนะคะโอ้โหอันนี้เยอะนิดนึงนะลูกนะสู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้ สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณที่นักเรียนตั้งใจเรียนตั้งใจฟังค่ะและเดี๋ยวพบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ